วงแรงสักคิดวันนี้ค่ะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเราแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียค่ะเขาเห็นพ้องต้องกันนะว่าให้แคบเร่งสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกค่ะเพื่อที่จะพัฒนาการค้าท่องเที่ยวชายแดนใต้รายละเอียดอีเป็นบันผือติดตามได้ในช่วงแรงสะคิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสะกิดสะกิดข่าวครับ
แรงสะคิด สะกิดข่าว
ไทยมาเลเซียเห็นพ้องเร่งสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกพัฒนาการค้าท่องเที่ยวชายแดนใต้จ้า สวัสดีจ้าต้องบอกว่าบ้านเรานี่นะเรื่องการค้าเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งด้วยการค้าด่านชายแดนนี่นะที่มีพื้นที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านก็ปังปุริเย่ไม่ไหวเลยทีเดียวด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกนี่นะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเขาก็ได้แอบกระซิบมากับน้องสาวหน่อยว่าจากเทประชุมรวมไทยแล้วก็มาเลเซียผ่านคณะกรรมาธิการรวมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีร่วม เจ ซี แล้วก็คณะกรรมการว่าด้วยยุทธศาสตร์การพัฒนารวมสำหรับพื้นที่ชายแดนระดับรัฐมนตรี เจ ดี เอส นี่นะซึ่งไทยก็ได้เป็นเจ้าภาพทั้งสองประเทศเขาก็เห็นชอบในแนวทางการพัฒนารวมกันที่ครอบคลุมทางด้านความมั่นคงของการเมืองเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวพลังงานสาธารณสุขประกอบด้วยเรื่องฝั่งให้ดีจ้าในส่วนของการค้านี่นะเขาจะตั้งเป้าหมายมูลค่าการค้าที่ สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การท่องเที่ยวนี่นะเขาส่งเสริมการเดินทางเคลื่อนย้ายของประชาชนแล้วก็กระตุ้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อชาวมุสลิมและก็การท่องเที่ยวแบบยั่งยืนจ้าการส่งเสริมสร้างความเชื่อมโยงนี่นะเขาจะเร่งรัดให้โครงการต่างๆแล้วเสร็จโดยเร็วซึ่งรวมถึงการสร้างถนนเชื่อมต่อด่านสะเดาแห่งไม้บุกิตกายูฮิตัมแล้วก็การสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกสองแห่งรวมถึงศึกษาความเชื่อมโยงระหว่างจังหวัดสตูลและก็รัฐปารีสแล้วก็เส้นทางรถไฟความเร็วสูงด้วยนะจ๊ะส่วนการขับเคลื่อนความร่วมมือในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่นะก็มีประเด็นดังนี้นะจ๊ะอย่างแรกนะเขาจะมีการพัฒนาศักยภาพด้านศุลกากรชายแดนไทยมาเลเซียในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสที่อำเภอสุไหงโกลกอำเภอตากใบแล้วก็ด่านบูเกตาอำเภอแวงสองนี่นะโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกแห่งเดซองอำเภอสุไหงโกลกแล้วก็ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสจ้าส่วนเดสามก็คือโครงการอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามนโยบายของรัฐบาลจ้าแต่ว่าเรื่องที่เน้นย้ำก็คือเรื่องการก่อสร้างสะพานทั้งสองประเทศนี่นะเขาก็รวมกันผลักดันให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมและก็เร็วที่สุดเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในการขนส่งการค้าชายแดนแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปด้วยเหมือนกันจ้า ไอ้ยะพอแรงแล้วนโยบายนี้มันก็ถูกใจน้องสาวหนุ่ยจริงๆน้องสาวหนุ่ยก็เชื่อว่าจะถูกใจคนอื่นๆด้วยเหมือนกันเพราะว่าสะพานข้ามแม่น้ำโกลกนี่นะก็จะสามารถมาพัฒนาการค้าและก็ท่องเที่ยวชายแดนใต้ได้เลยจ้าบ๊ายบาย